เจียวกระเทียมให้หอมๆเลย
นะ ถ้ามันหอมเดี๋ยวเอากระเทียมออกก่อน เดี๋ยวน้ำมันก็เอาไปใส่
ใส่ผัด
ใส่ในขนมจีนคลุกคลุก
อ๋อ เจียวกระเจียวให้หอม แล้วเอาน้ำมันของกระเทียมไปผัดเส้น
คลุกอะ
เอาไปคลุกอ๋อ อ๋อน้ำมันร้อน
น้ำมันมันร้อนอยู่
ๆอืม อ่า
ปลานิดหน่อย
ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ
ใส่ถุงมือเลย
ใส่ถุงมือ
คลุก
คลุก
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
โอ้ยยังร้อนอยู่เลย
ร้อนอยู่ที่เดียวนี่แหละ ไม่เป็นไร คลุกไป ตามที่แม่สั่ง
อืมเชฟใหญ่ เชฟใหญ่สั่ง
ตามที่แม่สั่ง
ใส่น้ำตาลโอ้หนึ่งช้อน ชีวิตขาดหวานไม่ได้
อืมไอ้นี่ต้องใส่นะถ้าเขาทำขายยิ่งหวานเลย
ผงฟุ้งฟิ้ง
อืม ไม่เยอะอันนี้ มา
คลุกไป
มาเราโคโคคุกจะคุกไหม
อืม อืมไม่ไม่ติดคุก เราไม่ติดคุก เราเป็นคนดี เราไม่เป็นคนคุก
สีซีดจังเลย
หน้าตา จืดใช่ไหมหน้าตาซีดไปหน่อยไหม
อืมมันซีด เนี่ยมันซีดมาก เอาไปเลยจัดการ เนี่ยเห็นไหมมันก็มันไม่เยอะหรอกเห็นไหม
อืม โลนึงแล้วเนี่ยเนาะ
อืม มันไม่เยอะ อย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
อืม
อันนี้มืออาชีพกำลังคลุก
อืม เนี่ยเห็นไหม
อันนี้มือสมัครเล่น อันนี้มืออาชีพ
เฮ้อเขาบางคนเขาทำไม่เป็นนะเขามาถามว่าทำยังไง เอ๊ะ อันแม่งเวลาผัดขนมเส้นมันเนี่ยได้ได้ก่อน คลุกก่อนกันเนาะ เครื่องปรุงใส่ลงไปซีอิ๊วใส่ลงไป เอามันให้มันเข้ากันในเนาะ
มันก็คือรสชาติหวานเค็ม
อืม ให้มันได้ที่มันไม่มี
เปรี้ยวเนาะ เอาเปรี้ยวขนมจีนอ่ะ
ไม่ขนมจีนนี่ไม่เปรี้ยวหรอก
อืม อืมชิม เป็นไงคะ ไม่บอก
ขาดอะไร ขาดอะไรน้อยอ่ะ
ขาดเลยเนาะ
ขาดความรัก แต่มันก็คลุกเอาไป ให้มันเข้ากันให้มันสีมันจะได้สวยหน่อย มันซีดเกิน อืม
น่ะ อันนี้รุ่นรุ่นไม่กลัวไฟ
ให้มันให้มันเข้ากับน้ำมัน อ๋อมันเข้ากับน้ำมันก่อน
อ๋อ ไฟอ่อนๆนะเนาะ
อืม ไม่ใช่เอาใส่ลงมาไหม้หมดเลยติดกระทะเลย เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ติดถ้าไฟแรงก็ติดเลย
อ๋อ
เราเอาน้ำมันใส่แล้วก็เอามันลงไปไป ให้มัน
เส้นมัน
ได้กับน้ำมันก่อน
เส้นมันติดน้ำมันแล้วมันก็เลยไม่ติดกระทะฮะอ๋อ
เออเออ มันจะได้หอมหอม เวลาเราจะกินเราก็มีกระเทียมเจียวอยู่ตรงนั้นเอาโรย
อืม
เห็นไหมถ้าไฟแรงอ่ะก็จะติดละ มันมันขนมจีนมันมันเป็นเส้นอ่อนอ่ะเนาะ
อืม ผักชีต้นหอม และพริกหนุ่มซอย รวมกันไปเลย กินกับกระเทียมเจียว ผัด ผักชี ต้นหอม
เนี่ยไอซีอิ๊วอ่ะถ้ามันใส่น้อยมันจะจางมันจืดใช่ไหมสีมันจะไม่สวยใช่ไหม
อืม
แล้วอันนี้เราใส่เยอะหน่อยมันก็สีมันจะสวยไง
ส่วนส่วนที่อร่อยที่สุดคือตรงนี้แหละ
อืม
เนี่ยไอ้ที่ติดกระทะเนี่ย
อืม แล้วสวยมาก น่ากินจังเลย
ต้องลองชิม อืม คล้ายๆ ผัดซีอิ๊ว ไม่มีรสเปรี้ยวของขนมจีน กลิ่นหอมของกระเทียมเจียว อาศัยความเผ็ดของพริกหนุ่มที่เราซอยใส่ วิธีล้างกระทะที่ติด
อืมเนี่ย
แงบเอามาต้มอีกรอบนึง เดี๋ยวมันก็หลุด เริ่มเดือดแล้ว
เดี๋ยวปล่อยมันเถอะเดี๋ยวไปล้างมันเย็นค่อยล้าง
อ๋อ ต้มเอาไว้แล้วก็ปล่อยให้มัน
เออก็นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันละลาย
แต่น้ำมันไม่ท่วมเหรอแม่
ฮะ
น้ำยังไม่ท่วมไหม
โอ้เอานั่นแหละเคลียร์เคลียร์มัน
แล้วก็ปล่อยให้เย็น เดี๋ยวมันก็ร่อนออกมา พอเริ่มเย็นมันก็ขูดเบาๆมันก็ออกแล้ว